สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับ Popular แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนโหลดแอปบันทึกหน้าจอที่เรากำลังใช้อยู่นะคะ ก็ทุกคนก็สมมติแบบใครจะทำยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มาดูช่องเราได้นะคะ โอเคก็ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มกว่าหนึ่งจะสองทุ่มแล้วนะคะ ก็เสียงก็จะคึมแบบดูคึมๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันกลางคืนแล้วนะ แล้วก็อาบน้ำแล้วด้วย โอเคไปที่แบบนี้นะคะ อ่า เรากดมาที่มือถือของเรานะคะ จากนั้นกดไปที่ Play Store ค่ะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็มาพิมพ์นะคะ นี่ ตัว M ค่ะ O แล้วก็ B อ่ะ ทุกคนก็จะเจออันแรกเลยนะคะ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปที่อันแรกนะคะ เออไม่ใช่ไม่ใช่ ขอขออภัยค่ะ ขออภัย โอเค ทำใหม่นะคะ M O B อันที่สองค่ะ อันที่มันแบบ อันที่สามนะคะ นี่เลย เออ อ่ะ มาแบบนี้นะคะ ขออภัยนะคะ ที่แบบเมื่อกี้มันอันนั้นนิดหนึ่งนะคะ ขออภัยนะคะ โอเคค่ะ นี่คือทุกคนก็กดมาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดเลยค่ะ คืออันนี้ดาวน์โหลดแล้วนะคะ แล้วก็จะมาสอนในนี้ด้วยนะคะ สอนแบบทำนู่นทำนี่นะคะ โอเค ก็จะมีหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้เราก็โหลดแค่อันนี้อันเดียว เพราะเราไม่อยากโหลดอันอื่นนะคะ ได้เลย อันนี้คือเราเคยโหลดแล้วนะคะ แต่เราเอาออกไปนะ เราไม่ชอบนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกของต่างๆนะคะ เป็นแบบแอปบันทึกหน้าจอ ใช่ อะไรคะ อ่า เราโหลดอันนี้ไว้นะคะ จะแบบมาแคสตอนหลังนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนก็เราโหลดแล้ว โอเคค่ะ เราโหลดแล้วนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย มันก็จะเป็นวงกลมวงกลมแบบนี้นะคะ ที่เนี่ยๆๆนะให้ทุกคนกดเข้าไปที่วงกลมค่ะ ทุกคนก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ ทุกคนก็จะเจอหน้าตาที่มันขึ้นเป็นเอ่อรูปกล้องนะคะ เป็นรูปเขาเรียกอะไร เครื่องแบบ เครื่องบันทึกหน้าจออะไรแบบแบบประมาณนี้นะคะ ก็เราพูดไม่ถูก ขออภัยนะคะ ก็กดเข้าไปตรงนั้นนะคะ แล้วมันก็จะเริ่มนับนะคะ แล้วเราทุกคนก็กดว่าเริ่มต้น ค่ะ ถ้าจะกดหยุดก็กดตรงเครื่องหมายเนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้คือการกดหยุดนะคะ คือกดตรงที่มันเหมือน stop ใน YouTube อะค่ะทุกคน แล้วก็ถ้าจะถ่ายรูปก็กดตรงกล้องนะคะ ถ้าจะแบบให้เห็นหน้าเราก็กดตรงอันล่างสุดนะคะ กดเข้าไป อ่ะ กดเข้าไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หน้าเราก็ประมาณนี้ไม่อะไรมากนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เองง่ายๆเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคน